เหรียญแบบนี้ หลายๆคนอยากได้ หลายๆคนก็มองหากัน ในลักษณะที่ถือได้ว่า มีความโดดเด่นและความสวยงาม ถึงแม้ ราคาการประเมินเขามีเพียงแค่ไม่กี่บาท แต่การซื้อขายในลักษณะแบบนี้ช่องของเราก็ให้ในราคาที่สูงเช่นเดียวกัน จะสูงมากสูงน้อย ปีพศไหน เราไปติดตามกันได้ในคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ใครมีอยากจะแบ่งปันติดต่อเรามาได้ในข้อมูลต่างๆนะครับ ช่องทางการติดต่อคลิกเข้าไปที่หน้าช่องและก็กดเลือกเกี่ยวกับนั่นเองนะครับ หรือว่า แต่ละคลิปวิดีโอ นะครับ แต่ละคลิปวิดีโอเราก็จะมีลงช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้พี่ๆน้องๆทุกๆท่านได้มีช่องทางการติดต่ออยู่แล้ว อยากจะแบ่งปันเหรียญสวยๆงามๆให้กับทางช่องของเรา เพื่อเอามาจัดทำข้อมูลก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เหรียญนี้เช่นเดียวกัน พี่น้องดูสภาพนะครับ ดูสภาพนะพี่น้อง สภาพถือว่าสวยนะพี่น้อง สภาพถือว่าสวย ไม่ว่าจะเป็นลวดลายต่างๆ ถึงแม้เขาจะมีสึกบ้างแหละ นะครับ เป็นเรื่องปกติเหรียญที่ผ่านการใช้งานย่อมมี การสึกหรอ จะมากจะน้อยเป็นเรื่องปกตินะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 หรือว่าพ่อหลวงนะครับ ภายในวงขอบระบุเหมือนกันหมดนะครับ เหรียญ10 บาทจะระบุเหมือนกันหมด มันเป็นยังไงนะครับ วงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบเช่นเดียวกัน เอ้ย ปีพศ 2549 มันมีราคายังไงล่ะกาก้านะครับ เอาละนะครับ พี่น้องเรามาดูกันว่ามันทำไมมันถึงมีราคานะครับ มันก็มีราคาเป็นปกตินะพี่น้องก็คือ 10 บาทเป็นเรื่องปกติ นั่นคือราคาที่เป็นมาตรฐานตายตัวนะครับ ราคา 10 บาท ที่ได้มากกว่า 10 บาทคือ พี่น้องหลายๆคนก็คงจะมองเห็นแล้วแหละนะครับ แต่หลายๆคนมันตรงไหนวะ บอกสักทีสิกาก้านะครับ เอาละนะครับ นั่นก็คือปีพศ 2549 เนาะ ปี 49 นั้นใครๆก็มีนะครับ ปี 49 เนาะ ใครๆก็มีเช่นเดียวกัน พี่น้องราคานั้นถือได้ว่าสูงอย่างมากเลยทีเดียว เมื่อเทียบกับราคาหน้าเหรียญนะครับ ยอดการผลิตเขาผลิตออกมา 128,903,000 เหรียญด้วยกันนะครับ ผลิตออกมาเยอะ ดังนั้นความผิดปกติความผิดพลาดต่างๆ นั้นย่อมมีเยอะเช่นเดียวกันนะครับ ปี 49 นั้นกาก้าพารวยเคยให้ในราคา สูงถึง 150 บาทนะครับ ถึงแม้ราคาประเมินเขาจะเพียงแค่ 60 บาทก็ตามนะครับ เคยให้ในราคา 150 บาท นั่นคือลักษณะเหรียญแบบนี้นะครับ แบบนี้นะพี่น้องแบบนี้ ปี 49 โดยทั่วไปแล้ว ปี 49 นั้นจะไม่มีราคาการซื้อขายแลกเปลี่ยนเลยนะครับ อาจจะมีอยู่แหละ ในลักษณะเหรียญ UNC นะครับแต่ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานยังหาได้น้อยนะพี่น้องแทบจะไม่มีเลยพี่น้องเห็นไหมนะครับพี่น้องเห็นไหมอาจจะเป็นเรือสำเภาก็ได้เรือแจวก็ได้นะครับหรือว่าปลาพยูนก็ไม่รู้เช่นเดียวกันนะครับแต่ที่แน่ๆคือเหรียญเนื้อเกินนั่นเองนะครับหลายๆท่านบอกว่าเหรียญเรืออาจจะเป็นใหญ่ขนาดนี้อาจจะเป็นเรือสำเภาหรือเปล่านะครับหรือว่าเรือไททานิกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับที่แน่ๆแหละนะครับแบบ หรือว่า tool นั่นเองนะครับ tool ก็คือ อุปกรณ์การปั๊มเหรียญนะครับก็คือพวก tooling ต่างๆนั่นเองนะครับที่เป็นร่องเป็นรอย อาจจะสึกหรอบ้างอาจจะเป็นริ้วรอยบ้างหรือไม่ก็อาจจะมีเศษทองเหลืองนี้ติดที่ tool นะครับติดที่ tooling แม่แบบแม่พิมพ์นั่นเอง นะครับเวลาปั๊มลงไปในเหรียญเนี้ย ก็เลยติดออกมาเป็นลักษณะให้เราได้เห็นแบบนี้นะครับพี่น้องมีเหรียญเนื้อเกินแบบนี้ นะครับสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามอยากจะแบ่งปันก็สามารถติดต่อสอบถามกาก้าพารวยมาได้นะครับยินดีรับกับพี่ๆน้องๆราคาจะสูงจะต่ำขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรือไททานิกนี้นะครับ ขึ้นอยู่ที่สภาพเหรียญนะครับถึงแม้มีเรือไททานิกสภาพเหรียญไม่สวยไม่งามเลยนะครับสึกหรอเยอะมากเขรอะขระมากก็ไม่มีราคาเช่นเดียวกันนะครับอาจจะมีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญก็เป็นได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นสภาพเหรียญนั้นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการซื้อขายแลกเปลี่ยนสำหรับการเก็บสะสมเหรียญของทางช่องของเรานะครับใครมีเรือแบบนี้นะครับด้านหลังหรือว่าด้านหน้าเขาไม่ได้เรียกเรือนะครับเขาเรียกเนื้อเกินเนาะพี่น้องเขาเรียกเนื้อเกินด้านหน้าแต่ด้านหลังทำไมเนื้อเกินเหมือนกันทำไมเขาเรียกว่าเหรียญเรืออันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเช่นเดียวกันเพราะว่า ด้านล่างนี้นะครับที่เราเห็นเป็นเส้นๆๆแบบนี้ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองนะครับดังนั้นที่อยู่ตามแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเขาก็คงจะบอกว่าเป็นเรือนะพี่น้องเป็นเรื่องปกติเนาะ แต่ถ้าอาจ มีเนื้อเกินอยู่ข้างบนอาจจะบอกว่าเหรียญเครื่องบินก็ได้ไม่แน่นะครับพี่น้องไม่แน่แต่ก็ยังไม่มีใคร ตั้งไว้เนาะพี่น้องเนาะเป็นเรื่องปกตินะครับก็คือเหรียญเนื้อเกินนั่นเองนะพี่น้องอย่าไป สับสนกันเนาะก็คือเหรียญเนื้อเกินนั่นเองก็คือ tooling ต่างๆเป็นริ้วเป็นรอยหรือว่ามีเนื้อทองเหลืองนั้นติดที่ tooling เวลาปั๊มลงไปก็เลยทำให้มีลักษณะเป็นเนื้อเกินแบบนี้นะครับลวดลายที่ผิดปกตินั่นเองเนาะก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาไว้ด้วยนะครับราคาสูงสุดอยู่ที่120 บาทนะครับสำหรับเหรียญของปีพ.ศ. 2549 ที่เป็นลักษณะแบบนี้ในลักษณะที่โดดเด่นและสวยงามนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาไว้ด้วยณคลิปนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมและติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ